จะเป็นยังไงคะถ้าเราเป็นแฟนกับคนทั้งเมือง และผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนะคะก็คือน้องจีน่านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบ้านหลังแรกที่เราตัดสินใจเลือกนะคะไปไปเคาะประตูกันน้องจีน่าต้องสู้นะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาโหดอยู่นะ <laughs> โดยเฉพาะคนหัวแดงเนี่ยผู้สาวหัวแดงเนี่ยโหดมากโอเคนี่ค่ะคุณบ๊อบเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่นะคะไปโดจีน่าไปทำความรู้จักแล้วนั่นไงนั่นไงคุณผู้หญิงเขาขึ้นไปข้างบนนะคะดังนั้นเราจะรีบจีบเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเออเพิ่มความยากขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดแบบคุณผู้หญิงเขาจับได้อะไรแบบเนี้ยตอนที่เราไปจีบผู้หญิงอะมันจะลำบากเพราะว่ามันจะติดลบกันไงดังนั้นเราต้องแบบจีบแบบแนบเนียนค่ะโอ๊ยสวัสดีนะคะคุณบ๊อบคุณเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอคะเออผมก็นั่งดูหนังคนเดียวแบบนี้บ่อยๆอยู่อะฮะเพราะว่าแฟนผมเนี่ยไม่ค่อยดูกับผมเลยอ๋อจริงเหรอคะงั้นเดี๋ยวให้จีน่าเนี่ยนั่งดูเป็นเพื่อนไหมคะว้าแย่จังเลยทำไมถึงปล่อยให้คุณบ๊อบมานั่งอยู่คนเดียวแบบนี้ได้นะเนี่ยนี่ค่ะดอกไม้สำหรับคุณอุ้ยแล้วเขารับด้วยคุณผู้ชมเห็นปะขึ้นหัวใจแล้วอันนี้คือดิฉันรู้ทริคในการจีบซิมแบบให้ได้รวดเร็วอ่ะคุณผู้ชมก็คือการให้ดอกลิลลี่เขาจะจีบกันง่ายขึ้นนะคะนี่คุณบ๊อบไม่อยากจะบอกนะคะฉันเคยเห็นแฟนคุณฉี่ราดด้วยล่ะค่ะ <laughs> ใช่เหรอทำไมซิมมันถึงพูดอะไรเกี่ยวกับเป้าเลอะคราบสีเหลืองๆ <laughs> โอ้ตายตายตายโอเคตอนนี้เขาก็ดูทรงจะไปได้ดีนะคะนี่จีบกันเรียบร้อยคุณผู้ชมเอาจริงๆคือดิฉันจะทำให้มันแบบว่าไม่เกมนะคุณผู้ชมจะพยายามให้ไม่เกมเนาะคือความจริงอะให้เกมมันก็ฮาดีแหละแต่ว่าเราจะแบบเพิ่มความท้าทายไงเราต้องแบบไม่โดนจับได้อะไรอย่างงี้นี่เห็นปะเขาจุบมงจุบมือกันแล้วว่าอ่ามีจูบแรกแล้วนะคะอ่าคุณบ๊อบคะฉันคิดว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมาไกลแล้วนะคะเพิ่งเจอกันเมื่อกี้อ้า ทำไมอะ ทำไมโอ้ แฟนเขากำลังลงมาคุณผู้ชมเขาก็เลยผลักหน้าเรา โอ้ my god เกือบไปแล้วไหมล่ะจีน่าแฟนผมเกือบมาเห็นแล้วเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราอุ๊ยอุ๊ยแล้วเขาจีบแฟนต่อหน้าอย่างนั้นน่ะเหรอ เขาจีบแฟนเขาต่อหน้าดิฉันอย่างนั้นน่ะเหรอแต่ดิฉันไม่แคร์นะ <laughs> ดิฉันไม่ได้โกรธเคืองอะไรเลยอ่ะไม่มีความโกรธเคืองจีน่าคือไม่โกรธอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณผู้หญิงมายืนตรงนี้ทำไมไปที่อื่นไปที่อื่นได้บ่ และตอนนี้นะคะความยากก็บังเกิดแล้วค่ะเพราะว่าแฟนเขาเหมือนจะรู้ทันน่ะที่รักค่ะคนนี้นี่ใครเหรอคะทำไมเขาถึงอยู่ในบ้านเรานานจังเลยอ่ะเออเธอชื่อว่าคุณจีน่านะคะเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วล่ะอือหือเนียนมากเลยนะคะคุณบ๊อบอ่ะใช่ค่ะคุณเอลิซ่าฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับบ๊อบตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วค่ะเราสองคนเนี่ยสนิทกันมากๆเลยนะคะแต่เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ ทำไงดีอะคุณผู้ชมเราจะไล่เขาไปยังไงดีอะคือถ้าอยู่อย่างนี้คือจีบไม่ได้เลยนะไปให้พ้นเดี๋ยวเราจะไล่นะคะเอ่อคุณเอลิซ่าคะเดี๋ยวฉันขออนุญาตคุยเรื่องส่วนตัวกับคุณบ๊อบนิดนึงได้ไหมคะคุณช่วยไปจากตรงนี้ก่อนได้ไหมไปชิวชิว <laughs> ช่วยไปจากโอ้โหไปแค่นี้แล้วไปแค่นี้โอ้ยตายตายตายทำไงดีล่ะเนี่ยเอ่อทำไงดีล่ะคะคุณบ๊อบโอเคโอเคโอเคผู้หญิงเขาไปแล้วผู้หญิงเขาไปแล้วโอเคคุณผู้ชมทางสะดวกถึงเวลาสานสัมพันธ์ <laughs> กลับมาทำไมมาทำไมให้อายบ้านนาล่ะนวลน้องอย่ามาได้ไหมอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะคุยกันตามภาษาเพื่อนน่ะเข้าใจบ้างไหมอ่ะมันเป็นความลับของเพื่อนสมัยมัธยมอ่ะคนเป็นแฟนมันก็ไม่ควรจะรู้ปะเออแต่อันที่จริงเนี่ยฉันเป็นแฟนกับคุณบ๊อบอะนะไม่ว่ายังไงเราสองคนก็จะไม่มีความลับอะไรต่อกันน่ะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยตรงนู้นโอ้โห เราจะตามมาทำไมล่ะพี่ฉันอุตส่าห์หนีไปตรงนู้นแล้วคุณก็ยังตามมาโอเคเราจะไล่เขาอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าคุณเอลิซ่าเรื่องนี้มันจำเป็นจริงๆอะค่ะมันเป็นเรื่องแบบความลับจริงๆอะฉันรู้สึกอายมากเลยถ้าคุณมารู้เรื่องพวกนี้อะคุณช่วยไปที่อื่นก่อนได้ไหมคะโอเคคุณบ๊อบคุณบ๊อบเขาเดินไปที่อื่นละอ่าโอเคโอเค <laughs> แล้วเอลิซ่าโมโหมากเลยอ่ะโอเคโอเคโอเคเราทางสะดวกแล้วนะคะดังนั้นเราจะมาสานสัมพันธ์กันต่อไปไปจีบคุณบ๊อบต่อโอ้โห ดีนะไม่จุ๊บกันตั้งแต่ตอนที่คุณเอลิซ่ากำลังจะลงบันไดมาคุณผู้ชมดีนะที่ฉันโดนผลักหน้าก่อนเห็นปะคือเขาไม่ได้รังเกียจเราเขาชอบเราเหมือนกันแต่เขาก็กลัวแฟนเขาจับได้ไงแก โอเคเราจะมาขยับเข้าไปใกล้ๆนะคะขยับเข้าไปสักนิดชิดๆเข้าไปอีกหน่อยนะคะอุ้ยตายแล้วตายแล้วทางสะดวกถึงแม้ว่าความจริงก็อาจจะสามารถเห็นผ่านหน้าต่างได้อยู่นะคะแต่คิดว่าเขาไม่น่าจะมองเข้ามาหรอกมั้ง <laughs> โอเคเราจะจีบกันต่อให้ตายทำไมมองเข้ามา เหมือนเหมือนจะเดินเข้ามาในบ้านแล้วโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบนะคะเราต้องรีบเราก็คาดหวังว่าโอเคเขายังไม่เข้ามาคุณผู้ชมเขาเก็บขยะอยู่ไม่เห็นไม่เห็นแน่ๆต้องไม่เห็นแน่นอนโอเคเราจะจักกะจี้กันนะคะนี่ โอ้ยเมื่อกี้นี้เนี่ยเนียนมากๆเลยนะคะคุณบ๊อบเกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ <laughs> ชูค่ะชูที่แบบตัวแสบมาโอเคเราจะจูบแรกกันได้แล้วนะคะมาค่ะอืม เออเอาจริงๆ challenge นี้มันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมไปเล่นกันได้เด้อแบบเอาให้จับไม่ได้อะจับไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันอะไรแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะขอเป็นแฟนกันแล้วนะคะอุ๊ยเดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยเราไปต่างประเทศกันไหมคะคุณบ๊อบแต่ตอนเนี้ยเราเป็นแฟนกันได้ไหมอ่ะเออได้เลยฮะเราเนี่ยจะเป็นแฟนที่ดีต่อกันนะคะ โอเค ได้แล้วหนึ่งคู่ค่ะ คุณผู้ชม เรียกว่าหนึ่งคู่ก็ไม่ได้เนาะ ต้องเรียกว่าได้แฟนแล้วหนึ่งคน โอเคค่ะ หมดหน้าที่แล้วคุณบ๊อบ คุณเอลิซาอยู่ไหนคะ <laughs> คุณเอลิซาขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้โห นี่คือโชคดีมากๆเลยนะ ที่เขาแบบไม่เดินมาทางห้องดูทีวีอ่ะ ถ้าเขาเดินมานี่ก็คือโป๊ะแตกแล้วนะคะ โอเค เราจะไปคุยกับคุณเอลิซาบ้างแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ คุณบ๊อบ คุณหมดหน้าที่แล้วค่ะ เราเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถึงหน้าที่ของแฟนคุณแล้ว <laughs> ไปลูกจีน่าไปจีบคุณเอลิซาเร็ว <laughs> เพิ่งจะจีบหลัวเขามา เรามาจีบแฟนเขาแล้วค่ะ ตอนนี้ คุณเอลิซาคะ คุณชอบไดโนเสาร์หรือเปล่า อ่ะ ฉันก็ชอบนะ ว่าแล้วเชียว เราเลยใส่เสื้อสีเขียวเหมือนกันเลยนี่ไงคะ อุ๊ย ดูอย่างนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นเนื้อคู่กันยังไงก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอยังไล่ฉันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ <laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไล่แล้ว ตอนนี้อยากจีบค่ะ โอ้ โอ้ย คุณบ๊อบเนี่ยโชคดีจังเลยนะคะ ที่ได้แฟนสวยๆแบบคุณเอลิซา เดี๋ยวเราไปนั่งคุยที่โซฟากันดีกว่าไหมอะ บ้า เธอเนี่ยก็พูดไปนะจีน่า จะว่าไปเนี่ยเธอก็เป็นเพื่อนที่ดีเหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะคะคุณจีน่า นอกจากเป็นเพื่อนที่ดีแล้วเนี่ย ความจริงเป็นอย่างอื่นก็ดีนะคะ คุณจีน่าเนี่ยคงจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมอะที่ต้องทำความสะอาดบ้านแบบนี้ อ่านี่ค่ะ ดอกไม้สำหรับคนเก่ง มันก็แย่เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่ผู้ชายเนี่ยไม่ช่วยอะไรเราเลย ฉันเข้าใจนะคะ ฉันเป็นเพื่อนกับคุณบ๊อบตั้งแต่มัธยมแล้วอ่ะ ฉันเข้าใจว่ามันเนี่ยขี้เกียจมากๆเลย น่าเสียดายจังเลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่เป็นแฟนคุณบ๊อบเนี่ย ฉันคงจะจีบคุณไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยหน้าตาดีมากๆเลย เฮ้ <laughs> แล้วตอนนี้คือยังไม่จีบถูกไหม ยังไม่จีบถูกไหม <laughs> จีบไม่เหลือแล้วค่ะตอนนี้ บ้าจีน่าเนี่ยล่ะก็พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พูดแบบนี้เนี่ยฉันก็เขินแย่สิ คุณเอลิซ่าคะ ตอนที่คุณเขินเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ อืม อุ้ยแล้วแล้วเขาทั้งสองนะคะ ก็จุ๊บกันแล้วคุณผู้ชมไปกะดิฉันคือแบบเซียนมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิฉันค่ะ ดิฉันไม่ได้เซียน แต่น้องจีน่าต่างหากที่เซียน โอ้ดิฉันเป็นคนดี บ้าบอ และเดี๋ยวนั่น คุณเอลิซ่าจะขึ้นไปไหนอะโอ้โหยังคุยกันไม่จบเลยไหมอะอุ้ยอย่าบอกนะ ว่าเขาขึ้นมาหาคุณบ๊อบ ไม่ ไม่ ว้ายตายละเขาขึ้นมาหอมแก้มคุณบ๊อบว่า อะไรอะ ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องป่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะจุ๊บกับฉันไปเองนะคุณจีน่า และนี่ค่ะ น้องจีน่าก็คือเดินสวนคุณบ๊อบแบบไม่มีเยื่อใย <laughs> เป็นแฟนกันปุ๊บก็คือไม่สนใจปั๊บ ไปจีบคนใหม่ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเลยค่ะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องขอเป็นแฟนคุณจีน่านะคะ ขอจูบอีกสักรอบก่อน ถ้าจูบรอบนี้เสร็จก็น่าจะขอเป็นแฟนได้แล้วนะคะ มาค่ะ มาค่ะคุณเอลิซาอุ้ยตายแล้ว แล้วคือสีเสื้อเขาสีเดียวกันอะมาดูน่ารักมากเลยอะทุกคน คุณเอลิซาคะ ฉันชอบคุณมากๆเลยอะเราเป็นแฟนกันได้ไหมอ่าได้สิจีน่าตราบใดที่เธอไม่ฟ้องสามีฉันน่ะนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังแรก เดี๋ยวเราไปบ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่า และนี่ค่ะ บ้านหลังที่สองของเราตระกูลโกดนั่นเองโอ้ อ่าสวัสดีค่ะคุณมอร์ติเมอร์ คุณเนี่ยดังมากๆเลยรู้ตัวไหมคะ ฉันเนี่ยติดตามคุณมาตั้งแต่ The Sims หนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เจอกันในวันนี้ โอ้ เธอเนี่ยก็พูดไปอะนะ ฉันเนี่ยก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากมายหรอกนะ โหยไม่ได้สิคะ อยู่มาตั้งแต่ The Sims หนึ่งขนาดนี้อ่ะ ฉันเนี่ย เอฟ ซี สุดๆไปเลยค่ะ เอาจริงๆ คุณมอร์ติเมอร์เนี่ยตัวจริงดูดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ฉันก็อยากจะเป็นแฟนกับคุณจัง แต่ว่าคุณมีแฟนแล้วนี่นา แต่ไม่ว่ายังไงอ่ะช่วยรับดอกไม้ดอกนี้จาก เอฟ ซี ตัวน้อยๆไปด้วยได้ไหมคะ โอ้ได้อยู่แล้วครับ ผมเนี่ยความจริงแล้วก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ก็แค่อยู่มาตั้งแต่ The Sims หนึ่ง <laughs> คุณมอร์ติเมอร์คะจะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอจุบมือคุณสักหน่อยอ่ะ น่าจะไม่ว่าแล้วค่ะตอนนี้ อ่า งั้นขอจุบปากด้วยแล้วกันนะคะ <laughs> เสร็จไปอีกหนึ่งวู้ฮู้ แต่นี่ค่ะ เข้ามาในคฤหาสน์เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขอเป็นแฟนเลยนะคะ อุ้ยจะได้เป็นแฟนกับคุณมอร์ติเมอร์แล้วหรือเปล่าหรือเปล่าเขาจะรับหรือเปล่าเอางี้ก่อน อ่า คุณมอร์ติเมอร์คะ เราเป็นแฟนกันได้ไหมอ่ะ ได้อยู่แล้วครับคนสวยอู้ แต่ว่ามือดิฉันเนี่ยเป็นอะไรเหมือนมือหักตลอดเวลาซิมมันบั๊กเหรอ โอเคค่ะ คุณมอร์ติเมอร์ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่แล้ว เดี๋ยวฉันขออนุญาตทานอาหารนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวไม่ไหวเลยนอกจากจะมาทำให้บ้านเขาร้าวฉานแล้วนะคะ ก็ยังมากินข้าวบ้านเขาฟรีอีก เป็นไง ธรรมดาซะที่ไหนแล้วอะไรอะยังกินไม่หมดเลย อะไรคุณมอร์ติเมอร์ โอ้โห ไม่ต้องหลงรักขนาดนั้นก็ได้ป่ะ อ่า สวัสดีนะคะ คุณเบลล่า อุ๊ย ฉันเนี่ยรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ได้มาเจอคุณเบลล่านะที่แห่งนี้ คุณมอร์ติเมอร์ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันไม่บอกอะไรคุณเบลล่าหรอกค่ะ คุณน่ะไปที่อื่นได้แล้ว <laughs> เพราะว่าฉันจะจีบคุณเบลล่ายังไงล่ะ สวัสดีค่ะคุณเบลล่า คุณเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ สีแดงเนี่ยเหมาะกับคุณมากจริงๆเลยอะแถมการแต่งตัวของคุณเนี่ยก็ยังดูดีมากๆอีกด้วย ว่างๆเนี่ยสอนฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเลยอะโอเค คุณมอร์ติเมอร์ออกไป ออกไปล้างจาน โอเค โอเค ทางสะดวกคุณผู้ชม มา เราจะเริ่มปฏิบัติการจีบนะเดี๋ยวนี้ อ่า คุณเบลล่าคะ สีผมของคุณเนี่ยดำขับสวยมากๆเลยนะคะ โอเค โอเค เขาอยู่ห้องน้ำ เขายังอยู่ห้องน้ำ โอเค เขาอย่าเพิ่งมา มาเร็ว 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 โอเค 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 หัวใจเสร็จพอดีนะคะ โอ้ย ตาย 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 คุณเบลล่าคะ คุณเนี่ยเหมาะกับดอกไม้สีแดงมากๆเลยนะ ดูเข้ากับคุณสุดๆไปเลยค่ะ บางทีฉันก็สงสัยนะคะ ว่าระหว่างดอกไม้กับคุณเนี่ย อะไรสวยกว่ากัน อุ๊ย เธอเนี่ยก็ปากหวานเหมือนกันนะเนี่ย บ้าบอจีน่า พูดอะไรก็ไม่รู้อะ ถ้าหากว่าฉันปากหวานแล้วเนี่ย ก็ต้องลองชิมดูก่อนนะคะ อุ๊ย เสร็จไปอีกหนึ่ง วู้ฮู้ <laughs> และเนื่องจากว่า อี พี ที่แล้วนะคะ คุณเบลล่าของเราเนี่ย โคตรจะแบบเทพ โคตรจะเซียนอะคุณผู้ชม ดังนั้นเราจะลองวูฮู้กับคุณเบลล่าดูนะคะ อยากรู้ว่าคุณอ่ามอร์ติเมอร์เนี่ย จะจับได้หรือเปล่า จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะอุ๊ยโอเคค่ะ ให้เขาได้เสพสุขกันนะคะ ระหว่างที่คุณมอร์ติเมอร์อยู่ไหน คุณมอร์ติเมอร์อยู่ไหน ไม่อยู่ เอ้า ไม่อยู่ อ๋อ อยู่นี่ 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 นี่ค่ะ กำลังแบบดื่มกาแฟเลยนะคะ แล้วคุณเบลล่ากับน้องจีน่าของเราก็คือเสพสุขกันแบบไม่มีใครจับได้เลย โคตร โคตรเนียน ประเด็นคือตอนนี้ใครคือชู้ที่รู้งานคะ ระหว่างเบลล่ากับจีน่า <laughs> เพราะว่าทั้งคู่ก็คือแบบว่า โอ้ อ่า คุณเบลล่าคะ สำหรับเรื่องเมื่อกี้เนี้ย ฉันจะรับผิดชอบเองค่ะ เรามาเป็นแฟนกันเถอะค่ะ <laughs> รับผิดชอบเขาว่า โอเคค่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งหลังแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่เราต้องจีบทั้งหมดสามคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าหลังเนี้ยน่าจะยากที่สุด เนื่องจากว่าเขาแบบเป็นบ้านหลังเล็กๆอ่ะ คุณผู้ชมมันทำให้มีโอกาสแบบโดนจับได้สูงมากๆเลย ซึ่งคนแรกที่เราจะจีบนะคะ ก็จะเป็นคุณผู้หญิงเสื้อม่วงคนนี้เลย อุ้ย มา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  คุณผู้หญิงหัวทองรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวฉันไปจีบค่ะ ขอจีบคนนี้ก่อน นี่ค่ะ ดอกไม้สำหรับคุณคนสวย อุ้ย ฉันเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองเมืองนี้นะคะ พอเห็นคุณแล้วอ่ะก็รู้สึกหลงรักมากๆเลยอ่ะ คือเอาจริงๆ ฉันรู้สึกว่าคุณสวยมากๆเลย มันทำให้ฉันเนี่ยละสายตาจากคุณไปไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งการแต่งตัวของคุณที่ดูดีมากๆแล้วเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างดูลงตัวไปหมดเลยค่ะ บ้าจีน่า เธอเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้นะ พูดอย่างนี้เนี่ยฉันก็เขินแย่ละสิ เขินไปเลยค่ะ ตอนที่คุณเขินเนี่ยน่ารักมากๆเลย และถ้าเกิดว่าฉันทำแบบนี้เนี่ย คุณจะเขินไหมคะ อุ๊ย <laughs> โอเคจูบแรกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่คือตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกง่วงมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมดังนั้นเราคิดว่าเราจะให้เขาแบบวูฮู้กันนะคะแล้วก็นอนหลับไปเออคุณผู้ชมเราจะได้แบบว่าเอ้าอะไรอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าคุณหัวทองกับคุณเสื้อม่วงเนี่ยเขาเป็นแฟนกันเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอ้ยเอาเอาเอาแล้วเราปฏิเสธเขาอะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยไม่ได้เด้อจะมาเกมตั้งแต่ต้นไม่ได้เด้ออย่าบอกนะว่าเกมเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์กะจะไม่ให้เกมเห็นป้าคุณผู้ชมดิฉันบอกแล้วว่าบ้านเนี้ยคือบ้านปราบเซียนคือเอาจริงๆฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันอะถ้ารู้ก็จะแอบกว่านี้อะนะอ่ะไหนดูซิว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าเอ้า ก็ไม่ใช่แฟนกันนี่เอ้าแล้วแกมาหาเรื่องอะไรฉันเนี่ยฮะนางหัวทองโอเคค่ะสรุปแล้วเราก็ไม่ได้เกมนะคะคือเขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆมาหาเรื่องกันอะนี่ระหว่างสองคนนี้นะคะก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีโอ้โหแล้วจากที่ติดลบเมื่อกี้นี้นะคะทำให้เราเนี่ยวูฮู้ไม่ได้เลยดังนั้นเราก็ต้องจุบเขาไปก่อนนะคะนี่เป็นไง โอ้ยน่ารักถึงแม้ว่าจะเจ้าชู้ไปหน่อยก็เถอะ <laughs> โอ้จะบอกว่าน่ารักดีไหมเนี่ยฮะจีน่าเธอเนี่ยมันนางร้ายร้ายสุดๆเอ้ายังไม่ได้อีกทำไม อ่ะนี่ค่ะน่าจะได้แล้วนะไปเดี๋ยวเราไปวูฮู้กันตอนนี้คือง่วงไม่ไหวแล้วอะคุณเสื้อม่วงเราไปปปฏิบัติภารกิจรักกันดีกว่าค่ะแล้วก็เดี๋ยวนอนหลับไปเลยนะคะโอ้แล้วแขนดิฉันเป็นอะไรอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆคือเกมมันบั๊กหรือเปล่าวันนี้คือมันเป็นแค่ตัวดิฉันเลยโอ้โหแล้วสภาพดิฉันก็คือแบบไม่ไหวแล้วแม่ จีบคนมาทั้งวันขอนอนหน่อยเถอะแต่ก่อนนอนก็ต้องทำงานหนักก่อนนะนะ <laughs> โอ้ยตายตายตายอุ๊ยเธอใจเย็นๆสิ <laughs> ฉันง่วงแล้วไม่ใช่อะไร อ่าฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเป็นแฟนกันได้แล้วนะหลังจากที่เราทำอะไรกันไปก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าฉันขอนอนหน่อยได้ไหมอ้าวแล้วแขนดิฉันเป็นอะไร โอ้ยตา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 ยแขนดิฉันก็คือเหมือนจะหักตลอดเวลาโอเคแต่ตอนนี้เนี่ยมันดึกมากๆแล้วนะคะขอนอนได้ไหมอ่ะเอานอนได้หรอ อ๋อก็คือถ้าเป็นแฟนกันก็คือสามารถนอนหลับที่บ้านกันได้ใช่ไหมโอเคถ้าอย่างงี้ก็แบบสบายแล้วคุณผู้ชมตอนแรกดิฉันคิดว่าจะโดนไล่จีน่าไม่ได้จู่จีกับคู่ของตัวเองมาสักพักแล้วไม่ว่าจะหวาดระแวงกังวล <laughs> นี่จีน่านี่แกระแวงแฟนคนไหนถามแค่นี้ก่อนโอ้โห ตายตายตายมีการแบบว่ากลัวถูกนอกใจคุณผู้ชมตายแล้วเธอนั่นแหละกำลังนอกใจเขาอยู่ <laughs> อ่า แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเขาจะแบบไปทำงานกันหมดเลย ดังนั้นเราจะอยู่ที่บ้านนี้กันก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะทำการคุยกับคุณซัมเมอร์ไปเรื่อยๆดีกว่า นี่ถึงแม้ว่าเขาจะไปทำงาน ก็โดนดิฉันจีบได้ค่ะ <laughs> จีบผ่านโทรศัพท์ไปเลยสิคะ เป็นไง ละลานเวอร์อ่าซัมเมอร์คือฉันอยู่บ้านคนเดียวน่ะ ฉันรู้สึกเหงามากเลยอะนะ โอเคคุยต่อคุยต่อ โอ้โห แล้วตอนนี้คือนางดราม่าค่ะ คุณผู้ชม นางกลัวว่าแฟนนางเนี่ย จะแบบนอกใจนาง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแฟนคนไหนเหมือนกันนะคะ รีบๆกลับมานะซัมเมอร์ และนี่ค่ะ ไม่รู้ดวงอะไรเข้าสิงนะคะ คือแบบว่าดวงดีมากจีน่า ก็คือซัมเมอร์กลับบ้านมาคนแรกคุณผู้ชม ทางสะดวกสุด โหยซัมเมอร์อะกว่าจะกลับมา รู้ไหมว่าจีน่ารอต้องนานนะเนี่ย อะ เดี๋ยวก่อนนะจีน่า เมื่อวานเธอยังจีบเพื่อนฉันอยู่เลยไม่ใช่หรอ เออแต่แต่แต่ก็ก็กอดก็ได้อะโอ้อะไรกันก็ไม่รู้ ไม่ใช่นะซัมเมอร์ เราอ่ะไม่ได้จีบอะไรคนนั้นเลย เราชอบแค่ซัมเมอร์จริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ให้จูบนี้เนี่ย เป็นคำตอบก็แล้วกันนะ มาสิซัมเมอร์ เรียบร้อยซัมเมอร์สรุปเราเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ อุ้ยเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะคะ ตอนนี้ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้านี่จีน่า อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้อะว่าเธอน่ะจีบเพื่อนฉัน นี่น่ะ เธอน่ะ เจ้าชู้นักใช่ไหม ต้องเจอแบบนี้แหละ เดี๋ยวเธออย่ามาทำแบบนี้กับแก๊งฉันนะเว้ย ฉันไม่ยอมหรอกนะ อุ๊ย แต่ว่าขอโทษทีนะคะว่าจีน่าชนะค่ะ จีน่า เธอเนี่ยเป็นอะไรของเธอเนี่ย อยู่ดีๆก็มาทำแบบนี้ได้ยังไงอะสวัสดีนะคะ อ่า คุณชื่อว่าคุณทาวิทใช่ไหมอะอ่า คุณทาวิทคะ คุณกำลังเล่นเกมอะไรอยู่หรอ อุ๊ย ท่าทางเนี่ยคุณจะเล่นเกมเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ ความจริงเนี่ยฉันก็อยากเล่นเกมเป็นเหมือนกันนะ ฉันเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยอะอ่า และนี่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ ฉันเผอิญว่าเก็บได้จากสวนน่ะ มันดูเหมาะกับคุณมากๆเลยอะนะ เป็นไงคุณผู้ชมความแพรวพราวนี้ อุ๊ยตายแล้ว ผู้ชายจุบมือ ผู้ชายแบบว่า เห็นแบบว่า เห็นต้องตาต้องใจด้วยคุณผู้ชม ผู้ชายก็คิดเหมือนกัน คุณทาวิทคะ คุณช่วยจับมือฉันแบบนี้ แล้วก็สอนฉันเล่นเกมได้ไหมอะเมื่อกี้มีแอบซูมดูนิดนึงอะ <laughs> กลัว กลัวว่าเขาจะแอบกลับบ้านมาก่อนอะหวังว่าคุณจะไม่ว่าอะไรนะคะ ถ้าฉันจะจุ๊บคุณแบบนี้อะ อุ้ยใครเขาจะว่าแม่คุณแหม จีบผู้ชายก่อน จุบผู้ชายก่อนทุกอย่าง อ่า พี่อันคะ นี่คือ challenge ค่ะ พี่อันจะมาว่าจีน่าแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค โอเค พี่อันขอโทษลูก พี่อันขอโทษ <laughs> อ่า ทาวิต คุณเนี่ยจะเป็นแฟนกับฉันได้ไหมอ่ะอู้โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งรายนะคะ และแขนดิฉันเนี่ยจะหักอะไรขนาดนั้นอะไม่เข้าใจ โอเค คุณผู้ชม เสร็จไปอีกหนึ่งบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบ้านสุดท้ายกันเลยดีกว่า และนี่ค่ะ บ้านหลังสุดท้าย บ้านหลังใหญ่หลังโตอ่ะ คุณผู้ชม สวัสดีนะคะ คุณอีริกกำลังดูหนังเรื่องอะไรอยู่หรอ เอ่อ ผมก็เปิดไปเรื่อยอะนะ ไม่ได้ตั้งใจจะดูหนังอะไรหรอก อ้าแขนหักอีกแล้ว เอาเหรอคะ นี่ฉันไม่ได้รบกวนเวลาอะไรคุณใช่ไหมอ่ะ พอดีว่าฉันเพิ่งย้ายเข้ามาในเมืองนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีเพื่อนคุยด้วยเลย เลอ ไม่มีเพื่อนคุยเลย <laughs> แต่ความจริงแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากได้เพื่อนหรอกนะคะ ฉันอยากได้แฟนมากกว่า อุ้ย แล้วประเด็นคือเราจีบแบบทุกคนติดแบบรัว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 เลยอ่ะ คุณผู้ชม คุณเนี่ยใส่ชุดดูดีมากๆเลยนะคะ การแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเทสดีหรือเปล่าอ่ะ ความจริงแล้วเนี่ยคุณเนี่ยเป็นสเปคของฉันเลยนะคะ คุณอีริก เอ่อ คุณก็สเปคผมเหมือนกันน่ะ คุณจีน่า นี่เห็นไหมเขามีการแบบส่งจูบ อ่า อย่าแค่ส่งจูบเลยค่ะ เรามาจูบกันจริงๆเลยดีกว่า คุณอีริก นี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อะไรก็ไม่รู้แล้วดิฉันจะเขินทำไม อ่า จะว่าไปนะคะ เราเนี่ยมาเป็นแฟนกันดีไหมอ่ะ โอเค ได้อีกหนึ่งคู่ค่ะ เฮ้ย แล้วตอนแรกดิฉันคิดว่าต้องรอตอนเช้าไม่ต้องรอว่ะ อยู่ดีๆ แฟนคุณอีริกก็ลงมาข้างล่างนะคะ เสร็จสิคะ เสร็จดิฉันสิคะฮู้ฮู้โอ้โหแล้วจีบกันหน้าบันไดไปเลย ถ้าคุณอีริกลงมานี่ก็คือเกมนะคะ บอกเลยเกมทั้งคู่ ไม่ใช่แค่ฉันเกม แต่ว่าคุณผู้หญิงคนนี้ก็เกมเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> โห คุณสเปนเซอร์คะ คุณเนี่ยซื้อเสื้อจากที่ไหนหรอ มาดูดีมากๆเลยอะ่ะ ฉันอยากได้เสื้อแบบนี้บ้างจัง แต่ความจริงแล้วถ้าฉันใส่เนี่ย ก็คงจะดูไม่ดีเท่าคุณสเปนเซอร์หรอกนะคะ เพราะว่าคุณสเปนเซอร์เนี่ยใส่อะไรก็ดูเหมือนจะดูดีไปหมดเลยอะ่ะ คุณหน้าตาดีมากๆเลยนะคะ คุณสเปนเซอร์ ฉันล่ะรู้สึกอิจฉาคุณจังเลยอะ่ะ บ้าจีน่า เธอก็พูดไปอ่ะ เสื้อนี้ก็เสื้อตลาดนัดธรรมดา ไม่ได้มีแบรนด์อะไรเลยนะ โห ขนาดใส่เสื้อธรรมดายังดูดีขนาดนี้เลยเหรอคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สำหรับคุณ เอ้ย แล้วเดี๋ยวใครลงมา อ๋อ โอเค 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 คุณยายลงมานะคะอุ้ย ดิฉันก็ใจหายใจคว่ำอ่า คุณสเปนเซอร์คะ ตอนคุณยิ้มเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ ยิ้มบ่อยๆนะคะ ฉันชอบมากๆเลย แต่ตอนนี้เนี่ยไปคุยที่อื่นกันดีกว่าค่ะ รู้สึกเหมือนจะโดนคอมเมนต์นิดๆ <laughs> รู้สึกเหมือนมีรังสีจากโอ้จากตรงโซฟาแผ่มานะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นพ่อ เอ้ยเป็นแม่ฝ่ายไหนนะคะ ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ดิฉันขอหลบมาตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่าไหนๆเราก็อยู่ตรงนี้กันสองต่อสองแล้วอะไม่ว่าเลยใช่ไหมคะ ถ้าฉันจะจุ๊บคุณแบบนี้อะอุ๊ยไม่ว่าแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าเราจุ๊บกันขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็เป็นแฟนกันเถอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชม ได้อีกหนึ่งคู่ ไปค่ะ คู่ต่อไปไม่ใช่ใครที่ไหนไกล คุณยายคนนี้นี่เองนะคะ เราต้องจีบให้หมด อ้ายแขนดิฉันหักอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอเค อ่า คุณยายคะ คุณเนี่ยดูดีมากๆเลยนะคะ มีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงเหรอคะ ถึงได้ดูดีขนาดนี้ นี่ขนาดยายอายุเยอะแล้วอ่ะ ยายยังดูดีอยู่เลยอ่ะ ฉันรู้สึกอิจฉามากๆเลยค่ะ
เอางี้นะหลานอ่าหลานเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆยายแบบนี้สิ อยู่กับยายบ่อยๆอ่ะ ถ้าเราอารมณ์ดีกันแบบนี้อะนะ เราก็จะหน้าเด็กยังไงล่ะจ๊ะนี่แหละคือความลับก็คือเราต้องมีความสุข เข้าใจไหมจ๊ะหลาน
อ่า ถ้าพูดถึงความสุขแล้วเนี่ย ก็คงจะเป็นการได้อยู่ใกล้ๆคุณยายเนี่ยแหละค่ะ ฉันรู้สึกว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกตกหลุมรักคุณยายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เวลาอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเรามาเพิ่มความรักกันด้วยการจูบกันดีกว่าค่ะ ยายคะ เรามาเป็นแฟนกันเถอะค่ะ โอเค ที่บรรยายมาเมื่อกี้นี่คือแบบว่าบทสนทนาก็คือ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยจ้ะ มั่วซั่วไปหมด <laughs> โอเค คนต่อไปนะคะ คนสุดท้ายของเรา อุ๊ย กำลังนอนหลับอยู่เลยอ่ะ อ่า คุณตาคะ ตื่นได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาตื่นแล้วนะ ใช่ค่ะ ถึงเวลาตื่นมาให้ดิฉันจีบแล้วค่ะ คุณตา ว้าย แล้วมือดิฉันหักอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ คุณตาเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ หนูเนี่ยชอบคนแก่มากๆเลยล่ะค่ะ หวังว่าคุณตาเนี่ยจะชอบหนูเหมือนกันนะ
โอ้ ไอเด็กคนนี้ดิ โอ้ย ทั้งสวยทั้งแซ่บ แบบนี้ตาก็หลงรักแย่สิจ๊ะ
อ่า หลงได้เลยนะคะ ตามสบายเลยค่ะคุณตา เพราะว่าหนูเนี่ยอยากเป็นแฟนกับคุณตามากเลยค่ะ <laughs> อุ๊ย มันก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะเพิ่มพูนขึ้น อุ๊ย ตายละ จะเกมไหมเนี่ย ตอนนี้ดิฉันอยู่ตรงบันได ก็คือยังไงก็คือเสี่ยงมากแม่ อ่า คุณตาคะ หนูคิดว่าเราเนี่ยควรจะเป็นแฟนกันนะคะอู้โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว และนี่ค่ะ คุณผู้ชมดิฉันได้ทำการเชิญแฟนดิฉันทุกคนมาอยู่ในบ้านดิฉัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกมไหมอ้ามีการตบตีกันเกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ชมณจุดๆนี้นี่แกแกเป็นอะไรกับจีน่านะคะ เป็นอะไรกับจีน่า แล้วเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย โอ้ยไม่เอาไม่เอามรดกอะไรทั้งนั้นน่ะ โอ้โหตีอ๋อแล้วเดี๋ยวนะ มอร์ติเมอร์กับเบลล่าตีกันแย่งดิฉันค่ะ คุณผู้ชม <laughs> โอ้อุ๊ยแล้วนี่ค่ะ คุณทาวิทเขาเข้ามาคุยกับเราคนแรก ดังนั้นเราเนี่ยจะแต่งงานกับทาวิทค่ะ คุณผู้ชม เราจะแต่งงานแบบต่อหน้าทุกๆคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า คุณทาวิทคะแต่งงานกับฉันได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวคุณมอร์ติเมอร์กับคุณเบลล่าเข้ามา เดี๋ยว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 นี่จีน่า เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง นี่จีน่า เธอทำอย่างนี้กับฉันเออเดี๋ยวนะ นี่คุณมอร์ติเมอร์ คุณนอกใจฉันเหรอ อะ ทะเลาะกันเองนะคะ ตอนนี้จีน่าไม่เกี่ยวแล้วค่ะ จีน่าไปแต่งงานก่อน นี่ค่ะ ก็จะเป็นงานแต่งเล็กๆนะคะ แล้วก็มีคนทะเลาะกันในบ้าน เขาทะเลาะกันทำไม โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเขาก็ทะเลาะกันไปตามภาษาอะเนาะก็คือแบบทุกคนในบ้านคือแฟนเราหมดเลยอะคุณผู้ชมแล้วดูดิ โอ้ยการแต่งงานก็คือไม่มีใครมาร่วมยินดีกับดิฉันเลย มีแต่ตบตีกันอยู่ในบ้านนู่นดูดูโอ้ตายตายวุ่นวายสุดอะไรสุดโอ้ตายละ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 โอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย